เพิ่งอกหักมาเราจะดีลกับความรู้สึกหรือดูแลตัวเองหรือหัวใจตัวเองยังไงอะล่ะคะสำหรับเก๋เองนะคะเอ่อมันมีโอกาสที่เราจะหัวสมองเราจะนำกับความรู้สึกนั้นแล้วยังช็อกช่วงแรกๆช่วงนั้นนะคะหาเวลาออกไปหาเพื่อนหรือหากลุ่มคนอยู่กับกลุ่มคนที่สร้างเขาเรียกอะไร vibe ของความ positive thinking ให้กับเราไปไหว้พระก็ได้อะง่ายๆตามหลักของคนไทยหรือพุทธศาสนาออกไปไหว้พระไปอยู่ในที่ที่มันมีความเย็นให้กับเราไปอยู่กับธรรมชาติเพราะธรรมชาติมักจะเยียวยาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกได้หลากหลายนะคะอันนั้นคือข้อแรกที่เกิดถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นนะสำหรับเก๋นะข้อที่สองก็คือลองพูดกับตัวเองเอาจริงๆเก๋มองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดและมีดับเรารู้อยู่แล้วเรามีเราเคยคบคนมาไม่มีใครคบใครมาคนเดียวอยู่แล้วถูกปะคะทุกครั้งที่อยู่คนเดียวอ่ะคบแล้วมันเลิกเราก็รอดจาก situation นั้นมาได้นั่นหมายความว่าครั้งนี้เราก็จะรอดจาก situation อย่างนั้นได้เราก็ต้องคอยบอกกับตัวเองตรงนี้ข้อที่สามนะคะหาสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบและทำซะและยิ่งเวลาที่เราอยู่ใน relationship ที่ผ่านมาและเราไม่ทำอ่ะเราจดไว้เลยข้อไหนที่เราอยากทำที่สุดไปทำกับสิ่งนั้นซะนะคะข้อที่สี่นะคะอะไรก็ตามที่ยังมีการติดต่อกับคนเก่าอยู่อะเก๋แนะนำว่าลองตัดไปให้หมดก่อนนะคะตัดทุกสิ่งทุกอย่างบล็อกทุกวิถีทางให้ออกจากตรงนั้นออกมาจนกว่าเราแข็งแรงแล้วให้กลับไปติดต่อใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่ายังดิวกับความรู้สึกตรงนั้นไม่ได้ตัดทุกสิ่งทุกอย่างไปหาที่แปลกที่ใหม่ที่ไม่ได้มีกลิ่นของเขาหรือสิ่งที่เรามันรีมายเขาไปอยู่ตรงสถานที่ใหม่นะคะอย่างที่บอกว่าลองไปเที่ยวที่อื่นก็ได้ที่เราเปิดตัวเองได้เจอตัวเองไปเรียนคอร์สอะไรก็ได้ที่เราได้เจอกลุ่มสังคมเพื่อนใหม่ๆและถ้าเราไปอยู่กับใครแล้วเราได้ยินเสียงเขาเรียกค่ะการวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรเงี้ยเราก็ออกจากกลุ่มนั้นมาแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องจำเป็นต้องตัดเขาเราแค่ออกจากกลุ่มนั้นมาเราไปอยู่กลุ่มที่มันมี positive thinking หรือ positive vibes เข้ามาให้กับตัวเรารักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองออกกำลังกายจาก outside in ดูแลตัวเองรักตัวเองอย่างนี้ก่อนก็ได้ออกกำลังกายดูแลตัวเองให้ดีทำตัวเองให้มีความสุขแล้วเก๋เชื่อนะคะว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์ได้แล้วบอกกับตัวเองทุกครั้งนะคะกับหน้ากระจกได้ทุกครั้งเลยก็ได้เวลาที่เราเจอหรือย้อนมองย้อนกลับไปว่าอ๋อโอเคเราผ่านมาได้ขนาดนี้เราเก่งละแล้วครั้งถัดไปเราก็จะดีขึ้นแข็งแรงขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่เก๋อยากจะบอกนะคะเมื่อไหร่ที่อกหักอย่าเพิ่งหารักใหม่นะคะเราอาจจะเจออะไรที่มันไม่ดีก็ได้นะคะรักตัวเองให้เป็นอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วเราจะเลือกหาคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเราตอบโจทย์เราและมีความสุขมากขึ้นค่ะ